พันโทหญิงปวีณาศรีบัวชุมผู้ช่วยโฆษกกองทัพบกนะคะเปิดเผยผลการประชุมศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกร่วมกับหน่วยขึ้นตรงกองทัพบกผ่านระบบออนไลน์วันนี้ค่ะว่าผู้บัญชาการทหารบกได้สั่งการให้หน่วยทหารดำรงความต่อเนื่องในการปฏิบัติงานในทุกๆด้านนะคะโดยให้ความเร่งด่วนในเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนจากอุทกภัยที่เกิดขึ้นปัจจุบันมีการขยายตัวของพื้นที่เป็นวงกว้างก็พร้อมที่จะบูรณาการการทำงานร่วมกับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานทั้งในระดับภาคระดับจังหวัดนะคะเพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนเป็นไปอย่างทั่วถึงแล้วก็ทันทีด้วยค่ะท่านผู้บัญชาการทหารบกกล่าวด้วยนะคะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานกำลังใจผ่านรองราชเลขานุการในพระองค์ให้กับทุกภาคส่วนที่ช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยพิบัติในครั้งนี้นะคะโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะและก็ทรงมีพระราชกระแสรับสั่งว่าหากหน่วยงานใดต้องการการสนับสนุนเพิ่มเติมสามารถขอรับพระราชทานได้ทั้งนี้ให้กองทัพภาคที่2และภาคที่3รวมถึงศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค2และศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค3สำรวจความต้องการในสิ่งจำเป็นและเหมาะสมเพื่อขอรับพระราชทานเพิ่มเติมโดยประสานงานผ่านทางศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานค่ะ